เหมาะสำหรับการใช้งานที่ผู้ใช้งานจำนวนน้อยนะครับ เช่นใช้งานที่บ้านใช้งานส่วนตัว หรือว่าตัวนี้จะเหมาะกับอุปกรณ์หลายเครื่อง สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ใช้งานในออฟฟิศขนาดเล็กได้นะครับ ไปจนถึงขนาดกลาง ตัวนี้จะเหมาะกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ BD IT CHANNEL อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ก็คือปรินเตอร์สองรุ่นที่มีความเหมือนกันมากนะครับ เป็นประเด็นจากในอินเทอร์เน็ตนะครับผมว่ามีคนอยากจะให้เราลองอธิบายว่าปรินเตอร์สองรุ่นนี้ของ Epson เนี่ยต่างกันอย่างไร ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือ Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับผม แล้วก็ทางด้านซ้ายมือผมจะเป็น แอล สามสองห้าศูนย์ ทั้งสองตัวเป็นปรินเตอร์ multifunction จาก Epson ครับผมสามารถปริ้นสแกนถ่ายเอกสารได้ทั้งคู่นะครับผม โดยที่มีโมเดลตัวเครื่องนั้นจะเหมือนกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันเฉพาะฟังก์ชันด้านใน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การปริ้นนะครับผม ความละเอียดของการปริ้นนะครับ สองเครื่องนี้จะทำได้เท่ากันที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ความเร็วในการปริ้นก็จะเท่ากันนะครับผม หมึกปรินเตอร์จะใช้เป็นหมึก Epson ศูนย์ศูนย์สาม เหมือนกันนะครับผมทั้งสี่สีเลย ตัวนี้รองรับการปริ้นแบบปริมาณสูงนะครับผม หมึกสามารถปริ้นได้ เจ็ดพันห้าร้อย แผ่น โดยที่เป็นหมึกสีนะครับ ถ้าเป็นหมึกดำจะปริ้นอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย แผ่น Epson เขาเจาะจงลงไปในสเปคนะครับ ด้านการสแกนนะครับผม เขาจะมีความแตกต่างกันอยู่ ตรงที่ความละเอียดของตัว แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นั้นจะทำความละเอียดการสแกนได้น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ หกร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ส่วนตัว แอล สามสองห้าศูนย์ จะทำได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับผม จะสแกนได้ละเอียดกว่าถึง สอง เท่าเลย แล้วก็ยังสแกนได้เร็วกว่านะครับผม ถ้าเป็นภาพขาวดำนะครับ ผมภาพขาวดำจะอยู่ที่ สิบเอ็ด วินาทีเท่ากัน แต่ว่าเป็นภาพสีตัว แอล สามสองห้าศูนย์ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ ส่วน แอล สามสองหนึ่งศูนย์ จะอยู่ที่ สามสิบสอง วินาที จะช้ากว่าอยู่ประมาณ สี่ วินาทีนะครับ การถ่ายเอกสารนะครับ แอล สามสองห้าศูนย์ สามารถถ่ายเอกสารได้เร็วกว่านะครับผม ถ้าเป็นภาพสีจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ภาพต่อนาทีนะครับ ตัว แอล สามสองหนึ่งศูนย์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ภาพต่อนาที และข้อสำคัญนะครับผม ความแตกต่างสำคัญก็คือตัว แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นั้นไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ การเชื่อมต่อของเขาจะอยู่ที่ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ จะอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะ เป็นการเชื่อมต่อเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็ลง driver ผ่านเว็บไซต์ของ Epson นะครับ แอล สามสองห้าศูนย์ สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผม ถ้าเป็น Wi-Fi บ้าน หรือตัวเขาก็จะมี Wi-Fi Direct มาให้นะครับผม เป็น Wi-Fi จากตัวเครื่องเลย สามารถเลือกฟังก์ชัน Wi-Fi Direct เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เช่นมือถือหรือโน้ตบุ๊กเพื่อสั่งปริ้นได้นะครับ แต่ Wi-Fi ตัวนี้ไม่สามารถใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใช้แค่สั่งปริ้นงานแล้วก็สั่งใช้งานปรินเตอร์นะครับ ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าคนยังสับสนนะครับผม เวลาจะเลือกซื้อ ถ้าเราไปเห็นกล่อง สอง รุ่นนี้นะครับ วางคู่กันให้สังเกตนอกจากชื่อรุ่นนะครับ ตรงที่หน้ากล่อง แอล สามสองหนึ่งศูนย์ ครับผมจะไม่มีรูปมือถืออยู่หน้ากล่องนะ ส่วน L สามสองห้าศูนย์ เขาจะมีรูปมือถืออยู่ที่หน้ากล่อง รวมทั้งที่กล่องจะมีสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมผ่าน Android และ iOS ซึ่งตัว L สามสองหนึ่งศูนย์ เขาไม่มี หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็เลือกซื้อปรินเตอร์สำหรับการใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวสรุปกันนิดนึงนะครับ ตัว L สามสองหนึ่งศูนย์ นั้นก็เหมาะสำหรับการใช้งานที่เป็นผู้ใช้งานจำนวนน้อยนะครับผม อย่างเช่นใช้งานที่บ้านใช้งานส่วนตัว หรือว่าใช้งานอยู่กับโต๊ะสำนักงานนะครับผมที่ไม่มีการแชร์แบบข้อมูลกันมากมายอะไรนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัว L สามสองห้าศูนย์ ตัวนี้จะเหมาะกับการใช้งานที่มีอุปกรณ์หลายเครื่อง อย่างเช่นเชื่อมต่อโน้ตบุ๊ก มือถืออย่างเงี้ยครับผม สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ใช้งานในออฟฟิศขนาดเล็กได้นะครับ ไปจนถึงขนาดกลาง ตัวนี้จะเหมาะกว่า ส่วนราคาตอนนี้ราคาที่ บี ดี มีโปรโมชั่นอยู่ตัว L สามสองหนึ่งศูนย์ ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ส่วน L สามสองห้าศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาท ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับผมสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ BDIT ด้วยนะครับผม หากว่ามีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถทักเข้าไปที่ Inbox ของแฟนเพจ BDIT Shop ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปคุยกันได้เลย ถ้าหากว่ามีสินค้าใดๆที่น่าสนใจอีก เดี๋ยว BDIT จะนำมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับ เรื่อง ไอ ที ไว้ใจ บี ดี ขอบคุณครับ